สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆอนุบาลครับ มาเจอกันอีกแล้วกับครูเพชรครับ เทปนี้เป็นเทปแรก ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราเจอกันเทอม2เทอมที่แล้วเราทำอะไรมากมายเลยใช่ไหมครับตั้งแต่จัดดอกไม้วาดรูปเล่นสีน้ำปะติด เยี่ยมจริงๆเลย มีความสุขไหมครับ แล้วเราได้ทดลองอะไรหลายอย่างด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ครับสัปดาห์แรกวันนี้เรามาควบคุมข้อมือกันหน่อยนะครับเรามาควบคุมข้อมือกันหน่อยนะครับพูดผิดไม่เป็นไรนะครับดีเลยครับอุปกรณ์วันนี้เรามีดินสอ แล้วก็เรามี สีชอล์กหรือสีเทียนสำหรับเด็กอนุบาล 1 2 3 นะครับใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะครับใช้ได้งั้นเลยกระดาษขาวๆ1แผ่นเด็กครับ วันนี้เรามาฝึกเรื่องเส้นกัน นะครับครูอยากวาดต้นไม้ด้วยเส้น ยังไงครับเด็กๆครับ สมมุติว่าเอาครูใช้สีอะไรดีครูใช้สีดำก่อนนะ เอาครูร่างด้วยดินสอก่อน ครูร่างด้วยดินสอขึ้นไปครับ แล้วครูจะมี พุ่มไม้1พุ่มไม้ที่2พุ่มไม้ที่3พุ่มไม้ที่4พุ่มไม้ที่5พุ่มไม้ที่6มีพุ่มไม้นี่ต้นไม้ เห็นไหมครับต้นไม้เวลาเด็กสังเกตเห็นเด็กจะเห็นว่า มันจะมีเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มต้นไม้มีหลายชนิดเดี๋ยวไปสังเกตดูเรื่องนี้เราไม่พูดนะครับเรื่องนี้เราไม่พูดแต่สำหรับวันนี้ เราลองทำแบบนี้กันครับเด็กๆว่างนะครับเมื่อไหร่ว่างอยากวาดรูปหยิบมาวาดแล้วมาจินตนาการดูอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งระบายสีฝึกเรื่องเส้นก่อนครับ ขูด วงกลมที่1พุ่มที่1พุ่มที่2พุ่มที่3พุ่มที่4พุ่มที่5และพุ่มที่6นะครับ เสร็จแล้วครูใช้สีเขียวมาก่อนนะครับเอาทำต้นด้วยสีน้ำตาล นะครับสีน้ำตาล พื้นดินครูใช้สีอะไรดีสีแดงดีกว่าเนอะสีแดงมันช่วยให้เราเห็นชัดๆในวัยอนุบาลเนี่ยพยายามจินตนาการเยอะๆนะครับจินตนาการเยอะๆไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงทุกอย่างเอาละครูจะใส่เส้นเข้าไปข้างในนี้เด็กๆดูสังเกตครูเริ่มด้วยสีเหลืองก่อนครับ เห็นไหมครับ อยากได้เส้นแบบนี้ เส้นขดๆครูอยากได้เส้นตรงบ้างให้ไปอยู่ในพุ่มในเขตที่เราวางไว้นะครับเส้นตรง เห็นไหมครับ ครูอยากได้เส้นเฉียงด้วยสีม่วง เส้นเฉียงด้วยสีม่วงปึ๊บป้านะครับครูอยากได้เส้นอะไรอีกครับ เส้นหยิกฟันปลาด้วยสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับต้นไม้ครู มีสีสันขึ้นมาด้วยนะครับครูอยากได้ตั้งแต่วงกลมใหญ่มาวงกลมเล็ก วงกลมใหญ่มาวงกลมเล็ก นะครับเสร็จแล้วครูก็ต่อด้วยเส้น นี้ดีกว่าเส้นนี้ก่อนเส้นโค้ง เส้นโค้งนะครับเส้นโค้งเสร็จแล้วครู จะต่อด้วยเส้นมุมเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับเส้นผสมผสมผสมกันเห็นไหมครับทีนี้ต้นไม้เด็กๆครับ ต้นไม้เราทำแบบนี้ครับครูใช้สีน้ำตาลสีเดียวเลย เป็นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งนี่เป็นต้นไม้นะครับแล้วครูใช้สีดำมาช่วยครับ สีดำมาระบายข้างในให้มันดู นี่นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นต้นไม้ของเรา เยอะขึ้นเห็นไหมครับเห็นชัดขึ้นใช่ไหม เห็นชัดขึ้นใช่ไหม นี่เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าต้นไม้ด้วยต้นไม้ที่ถูกสร้างด้วยเส้นสำหรับเด็กอนุบาลครับ ต้นไม้ที่ถูกสร้างด้วยเส้นนะครับสำหรับเด็กอนุบาลเพราะนั้นงานชิ้นนี้เด็กๆลองไปทำดูที่บ้านนะครับเด็กลองทำดูที่บ้านครับ ไม่ยากครับแต่ฝึกข้อมือ ฝึกข้อมือของเรานะครับฝึกข้อมือของเราเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปนี้ลงไปให้นะครับ โอเคนะครับแล้วอย่างน้อยๆนะครับเด็กอนุบาล1 2 3ลองทำงานชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกของเทอม2มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ